อืมโอ้มาแล้วทุกคนมาแล้ว
ฝนตกจ้า
ฝนมา โอ้ดนตรี
สายตา อืม
แนวไปเลือกสูตร
ปันสิแต่งงานกันแล้วเนาะ โอ้ยแต่แซ่บเว้ย ใบเตยใส่ไข่
อืม จะกินน้องแล้ว
<laughs> สบายดี
สบายดี
มาพบกับพวกเราจุดจีสวนเบิ
จุดจีส่วนเบิ
ง
ง
วันนี้เราก็จะมา react Bite Me นะ
เอินเสียงเสียงดังฟังชัด
เอ๊ะ
โอ้ตอนนี้อ่าอัปเดตสภาพการน้อยนึงเนาะทุกคน
อืม
เพราะว่าการเฮาถ่ายมื้อนี้หั้นนะอาจจะมีความอันเสียงรบกวนเนาะเออชี้แจงเลยหรือว่าจะเป็นภาพสีต่างๆเนาะเพราะว่ามื้อนี้หันจะมีอันหยังเกาะแจ้งเนาะเออข่าวเพิ่นแจ้งมาว่าพายุเข้า
อืม อ่า มีพายุบ่ อืม
อืมอาจจะมีฝนตกฟ้าร้องแล้วก็ลมพัดเนาะที่ว่านอกจากเสียงสุนัขหรือว่าเสียงหมาแล้วก็เสียงไก่ฮ้อง
<laughs>
<laughs> ตัวนั้นเราห้ามบ่ได้อีหลีเนาะนี่เนาะอันก็มาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดมื้อนี้เราก็ขอว่าเออได้แต่อีเมลแล้วก็เป็นกังวลได้แต่ปลาย ขอให้เป็นแต่ปลายพายุมา
อ่า
ครึ้มมาอีกแล้วทุกคนเมื่อกี้ยังเงินแดดเมื่อกี้ก็ฝนตกแล้วก็แดดใหม่แล้วบัดนี้ครึ้มมาอีกรอบนึงอันนี้ก็อัปเดตว่าให้ทุกคนฟังเนาะอ่า
อือฮึ อ่าฮะ ซั่นเราไปเบิ่ง อี พี ที่สี่นำกันเลยเนาะว่าจะเป็นแบบใด
อืมเพิ่นอยากเบิ่งแล้วมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้พรีเซนต์ได้หมวกอันใส่อันครอบอันนี้นะเพิ่นมาในลุคของเชฟเชฟอ่าเชฟญี่ปุ่นเนาะ
ไปเลย เซฟญี่ปุ่นอาริกาโต ยังบ่เมื่อเลยนะ พากันฝึกอาหารติบ่เนาะ
อืมต่อจากตัวแล้วนี่เด้
เออ ตะไคร้
I'm addicted.
หัวสิงไค ภาษาลาวแล้วหัวสิงไค
อืม
ยังอะ
ทุบทุบทุบ
กระเทียมอะ
มาสอนเชฟ
<laughs> ເຮົາເບິ່ງໜັງເລື່ອງນີ້ເຮົາຕ້ອງ slow motion ໄປນຳໄດ
เสีย
ເອີ
ไม่ไหว อุ้ยกะทิ
โอ้ยกะทิอยากกินน้ำหวาน
แกงเขียวหวานนี่เหรอ
อืม
แสดงเมนูแล้วเช็ดเข้าประกวดนี่แกงเขียวหวานมาจ้ะ
ย่านอยู่
อืม
เอาผัดใส่ข้าวเลย
ข้าวผัดแกงเขียวหวาน
เออ โนว่าจิปอนอีก
คงไม่แหละ
มือไม่ว่าง
เป็นไงอ่ะ ดีขึ้นครับ แต่ยังดีได้มากกว่านี้อีก นี่เอกหลอกพี่ปะเนี่ย เปล่าครับ ผมพูดจริงๆ พี่ลองชิมดูดิครับ
โอ้ยสีงามงามเนาะออกเขียว
อืม
อืม จริงด้วย ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะช่วยพี่เอง แค่ได้รู้ว่ามีเอกอยู่ข้างๆพี่ก็สบายใจแล้ว ว่าแต่พวกมึงว่าเอกมันเป็นอะไรปะวะ
ก็คงเหนื่อยมั้ง
ถ้ามันคิดยังอยู่วะเนาะ
อืม หาไปหาแม่
หรือว่าแม่มันจะรู้แล้ววะว่ามันทำงานที่ร้านเอกเอื้อ ถึงแม่มันรู้ แม่มันก็ไม่น่าจะโกรธ
อะไรทำให้มึงมั่นใจขนาดนั้นวะ
นั่นดิ มึงสองคนลองรักใครมากๆเดี๋ยวจะรู้เองว่าทำไม
เอ้ย
เอกมึงมีอะไรพูดกับพวกกูได้นะ
คือเชฟเอื้อเขาชวนกูไปงานเปิดตัวแกลเลอรี่ของแม่เขาอะ
แล้วไงวะ
กูไม่แน่ใจว่ากูควรไปหรือว่าไม่ไปดี
ดี มึงควรจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอโลกใหม่ๆ คนเรามันต้องมีครั้งแรกเสมอเว้ยมีสติอยู่กับปัจจุบันอยู่วะอนาคตจะเป็นยังไงช่างแม่ง
เออ ช่างแม่ง
เออกูไปก็ได้วะ
คล้ายๆเปิดให้ให้หมู่เปิดโอกาสตัวเองอะนะ
อืม
นอนละ
อืมโอ้มาแล้วทุกคนมาแล้ว
ฝนตกจ้า
ฝนมา นอกจากเสียงหมาแล้วจะมีเสียงฝนมาเนาะวันนี้อดทนเบิ่งนำกันเนาะโอ้ดนตรี
สายตาอืม
แนวไปเลือกสูตร
ปันสิแต่งงานกันแล้วเนาะ
โอ้โธ่
เอกเอกคิดว่าการเป็นเชฟต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ต้องรักการทำอาหาร อดทน ขยัน แล้วก็รักความสะอาดครับ
ที่เอกพูดทั้งหมดอะไม่ผิดเลย เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นที่เชฟทุกคนต้องมี แต่เชฟไม่ได้มีชีวิตอยู่แค่หน้าเตานะ
ครับ ตอนที่ผมขับรถส่งอาหาร หลายๆร้าน เชฟก็จะออกมาทักทายลูกค้า เป็นกันเองมากๆครับ
ไหนลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ พี่อยากฟังเรื่องของเอกบ้าง
ผมว่าผมส่งอาหารมาเกือบทุกรูปแบบแล้วนะครับ มีทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวดังๆที่ต่อคิวยาวๆ หรือร้านที่เฮียหน้าบึ้งๆดุๆแต่ผัดก๋วยเตี๋ยวได้อร่อยสุดๆเลยครับ บางครั้งเชฟก็จะนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้พวกผมได้นำไปบอกกับลูกค้าที่สั่งอาหารครับ
อาชีพเชฟทำงานอยู่บนความคาดหวังของลูกค้า เราอยากให้คนที่กินอาหารของเรามีความสุขกับรสชาติของอาหาร
อืม
เราจึงห้ามหยุดนิ่ง เราต้องมี passion ให้มาก สร้างสรรค์ให้มาก เราจึงต้องเปิดหูเปิดตา ต้องพบเจอคน ต้องเรียนรู้สังคมทุกระดับ ที่พี่ชวนเอกไปงาน ดูแลเรื่องการแต่งตัวให้เอก พี่ไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงความเป็นเอก
แต่เป็นเชฟมันก็ต้องดูดีด้วย
อืม
พี่อยากให้เอกคิดว่า
มันคล้ายๆมันเป็นหน้าเป็นตานำ
กำลังจะได้เจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เอกจะได้เก็บติดตัวไว้
แต่ว่าอาชีพใดมันก็ต้องแบบเสริมบุคลิกตัวเองอะนะ
และอาจจะนำไปใช้ในอนาคตได้
แม่น
สร้างความสร้างความน่าเชื่อถือ
ขอบคุณมากๆนะครับ พี่เอื้อ
<laughs> พี่เอื้อ
อืม ใบเตย
โอ้
เอ้า เอ้า คนละว่าเรือนอันนั้น
อืม
ที่แท้บ่แม่น
ยายสวัสดีครับ คิดถึงจัง
เป็นไงบ้างลูก
สบายดีครับ
แล้วร้านขนมไปถึงไหนแล้ว
ยังไม่ได้เริ่มเลยครับยาย
อ๋อ ก็
ยายเป็นกำลังใจให้
ขายขนมหวานอยู่เรือน
อืม
แม่เอกก็
ยายครับ วันนี้ผมพาน้องมาด้วยคนหนึ่งครับ
ขายอาหาร
สวัสดีครับคุณยาย ผมวิทย์นะครับ ไหว้พระเถอะลูก
วิทย์
ตามสบายนะ ตามสบายนะลูก
ช่วยไหมครับ
อ่ะได้ได้ยายกำลังทำความสะอาดอยู่อ่ะลองเช็ดดูยายหยิบไม้นี่ให้
ถ่ายรูปรอวิทย์
อืม
ลูกชุบ
อุ้ยแต่แซ่บ
นี่เขาเอิ้นหยังทองหยิบทองหยอดทองม้วนแหมมาเบิ่งการเฮ็ดขนมบัดนี้นะ
อืม
โอ้ยโอ้น้ำตาลปี๊บ
อืม
เหรอ
น่าจะแม่น
โอ้
เอาไปต้มก่อนจ้ะ
อ๋อเอาใบเตยเอาไปอันให้มันได้กลิ่นหอมใบเตยนำเนาะ
เอออ๋อคั้นน้ำหวานอย่างมาอันนี้อุ้ยแต่แซ่บเว้ยใบเตยใส่ไข่
อืมอืมแป้ง
ขอบคุณครับ
ชอบไหม
รสชาติเหมือนขนมโบราณเลยครับ
งั้นลองชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งนะ
อืมอยากกิน
อืม
อืมทรมานเลยเบิ่งหนังอันนี้นะ
นุ่มมากเลยครับ เนื้อเค้กละเอียดจังเลยนะครับคุณยาย
เค้กชิ้นแรกที่วิทย์กินไม่ใส่เนย เค้กชิ้นที่สองใส่เนย
อ๋อใส่เนยแล้วออกสไตล์แบบอันต่างประเทศเนาะ
กว่าจะเป็นขนมกรอบหนึ่งชิ้น
เออ
ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ แต่ผมถนัดกินมากกว่า
ได้สิแต่หนูอะต้องช่วยยายทำด้วยนะลูก
ขนมกลีบลำดวนนี่ครับ
อุ้ยบ่ได้กินโดน
ทำมาจากอะไรบ้างเหรอครับ
แป้งอเนกประสงค์
อยู่นี่ก็มีเนาะ
น้ำตาลไอซิ่ง ถ้าเป็นเมื่อก่อน
ตาหน้าตาล็อกแรก
ก็จะใช้น้ำตาลทรายมาป่น เกลือป่น แล้วก็น้ำมันพืช
เซฟเปรม
แต่ถ้าจะแบบดั้งเดิมจริงๆ ก็จะใช้น้ำมันหมูเจียวใหม่ๆ ผสมกัน ปั้นเลียนแบบดอกลำดวน แล้วก็เอาไปอบ
ลองดูลองดู
ขอบคุณครับ
ขนมไทยเนี่ยวัตถุดิบไม่มากไม่ซับซ้อน แต่เสน่ห์อยู่ที่การพลิกแพลงทำแล้วก็ความประณีตจะทำได้เนี่ยต้องใจเย็นๆ
อืม
เอกขอซอสพะแนงด้วยนะ ครับเชฟ
ระบบดีเนาะ
อืม
เป็นระบบดีครับมา
โอ้ย ท้องฮ้อง
อุ้ยเมนูสเต็กวะนี่จะใส่หยังวะ
พะแนง
งามเนาะ
โอ้ย เล่นเกมว่าซั่น
เครื่องมืออยู่นี่นะ ประเภทของ financial ratio จะสรุปได้ ห้า ประเภท หนึ่ง อัตราส่วนวัดสภาพคล่อง สอง อัตราส่วนวัดประสิทธิภาพในการบริหารสินทรัพย์
กอดอย่างไรน่าสงสัยใคร่ขอถาม
หมอ
กอดเคล้นจะเห็นความขนมนามนี้ยังแคลง
ยิ้มหน้าบานมาเลยนะมึง
อาจารย์บอกกูว่าแก่นเรื่องกูอะแข็งแรงมาก สื่อสารออกมาได้ดีมากๆ เรียบแต่ลึก
ทำงานมีแก่นสารดีๆก็เป็นอีก ดีใจด้วยนะมึง
ขอบใจเว้ย แล้วมึงไงบี้
ช่างแม่ง อยู่กับปัจจุบันดิวะ ปิดเทอมแล้วเว้ย
โธ่
อืม ส่งให้ไผล่ะหั่น กลุ่มกลุ่มแม่ให้แม่
ลูกแม่หล่อมาก
คิดถึงพ่อเหมือนกันเนาะ แม่ครับ อีกสองสามวันก็จะกลับไปหาแม่แล้วเนอะ
เฮ้ยว่าภาษาเหนือ
แกงเขียวหวาน
อะไรที่แม่ทำเอกชอบหมดแหละ แม่ครับ เอกต้องไปแล้วนะครับ
รักลูกนะ คนเก่งของแม่
ครับ
พี่เอื้อครับ
ว่าไง
ขออนุญาตนะครับ
จะกินน้องแล้ว
เคยได้เชื่อจนเมื่อได้เจอ ไม่เคยได้รักจนเมื่อได้มาพบเธอ แววตาที่ฉันวางใจ มันเปรียบเหมือนโลกทั้งใบของฉันอยู่ในนั้น เธอมาเติ
เติมให้เต็ม
มฉันให้เต็ม เธอเท่านั้นที่เล่าความฝันให้กันได้ เมื่อมีรักแล้วได้ใช้ มีอะไรจะดีมากไปกว่านี้
เรียบร้อยครับ
มันกำลังเคิม
อืม
งั้นเราเข้าไปในงานกันเลยเนาะ ครับ
ตายสุดนี้มันจะเป็นแมทกันใช่ไหม
ເອະ ແມ່ນແລ້ວຫວະ
ຕົວນີ້ແຫຼະ
ออกมาอยู่นี่เอง เหนื่อยแล้วเหรอ
เปล่าครับ ผมแค่อยากออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์เฉยๆครับ
เอกลองหลับตาสิ
หลับตา
ใช่หลับตา ค่อยๆหายใจเข้าช้าๆ ค่อยๆออกช้าๆ ปล่อยตัวปล่อยใจ ไม่ต้องคิดอะไร เป็นไง ดีขึ้นไหม
สบายขึ้นเยอะเลยครับ
เอกลองคิดภาพตามพี่นะ เอกในชุดเชฟ สีขาวสะอาด
ນະ
กำลังทำอาหารด้วยความรักความตั้งใจ รายล้อมไปด้วยคนที่เอกรักจำนวนมาก ที่มาให้กำลังใจเอกในการแข่งขันทำอาหาร เป็นไงบ้าง
ดีครับ ผมเห็นภาพตัวเองชัดมาก ชัดจนรู้สึกว่ามันจริงมากๆครับ
เชฟเอื้อเขาเจ้าเล่ห์เหมือนกันนะ
เอกอยากให้ความฝันนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
<laughs> เหมือนถูกสะกดจิตเนาะ
อืม ลืมตา
พี่เอื้อหมายความว่าไงนะครับ
พี่ตั้งใจจะส่งเอกเข้าแข่งขันในรายการ The Chef
The Chef
เอก เอก
อืม
ครับ
เอกไม่ดีใจเหรอที่ได้ทำตามความฝันของตัวเอง
พี่เอื้อควรถามผมก่อน
อืม
ว่าผมอยากทำหรือไม่อยากทำ
แต่มันก็ไม่มีเหตุผลที่เอกจะไม่อยากทำนี่
ในเมื่อเอกทำมันได้ดี
เอกทำมันได้ดีกว่าพี่ด้วยซ้ำ
ผมว่า สิ่งที่พี่ทำอะ พี่ทำเพื่อตัวเองมากกว่า
อู้
อุ้ย
อะไรรูปเนี้ย
คือมันเป็นแบบนี้มาเต้ใส่วะ
เอกไม่ได้ขับรถส่งอาหารแล้วเหรอลูก
นี่
อุ๊ย
พาเซฟเอื้อกลับมา
อ่ะแล้วเบิดแล้ววันนี้
เออ
ยังบ่เขียนั่นอีก
ยังเขาบอกแล้วต้องมีทิดา ว่าแล้ว
ยังให้รุ่นอีกอยู่
แต่กับบอกไปน้อยนึงเลยเด้ว่าเอออ่านพี่เอื้อควรถามผมก่อน ว่าผมอยากไปไหมสินะแล้วอาจจะเห็นให้น้องอะคิดเลยว่าเออหรือว่าสิ่งที่ว่าแบบเว้าไปจากอารมณ์ก็ได้เนาะบางทีเวลาเขาล้มเพราะว่าน้องก็มีความลับที่ยังบ่ทันได้บอกแม่คือกันเวลาที่เฮามีอย่างปิดบังอยู่มันก็สิให้เราแบบคิดหลายเพราะเราเพราะว่าเอกเป็นคนที่ฮักครอบครัวที่ฮักแม่ไหนบ่อยากให้แม่เสียใจใน
อืม อืม
อี พี ต้นๆหันที่แม่ฝากความหวังไว้กับเอกเด้
อืม
บ่อยากให้จังไดก็บ่อยากให้เอกเฮ็ดขนาดตั้งแต่สมัยยังน้อยแล้ว เออ มันก็สิปูพื้นมาอย่างประมาณนี้แหละ
อือฮึ
อืมคันถามว่าเอกใจลึกๆแล้วเอกอยากไปโบก็อยากไปหั่นแหละเนาะเออ
แม่น
ในฝั่งของเซฟเอื้อเอง เราอาจจะบ่ได้คิดว่า เราเกิดงงอะนะคือแบบเอาคือเอกคือคิดว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวเพราะว่าคือเอื้อเองกะตั้งใจเนาะเห็นว่าเอกมีไฟและมีความสามารถและมักด้านนี้จึงจึงอยากมอบสิ่งดีๆ ตัวนี้ให้กับเอก อืม แต่ก็บ่ได้คิดว่าเฮ้ยมันสิผลออกมามันมันมันคนละม้วนกันนะ
อืม
จากหน้าอันหน้ามือเป็นหลังมือประมาณนี้หั่นแหละ อืมเนเทเลอร์ก็ให้เห็นว่าน้องก็คือสิปรับความเข้าใจสั้นนะ
อะไรเนาะมันเป็นจังไดบ่มันเบิ่งบ่อิ่มหั่นนะ
เออนั่นแหละมันเออขนาดเบิงเบิงในเห็นในเห็นใบมีนี่ก็ยังชิใจขาดตายแล้วตู้มนี่นะบ่ได้เห็นกินขนมมาดนแล้วดิว่าเห็นสิละโอ้ยท้องใส่ปันปวน
เออ
คือใส่มันกิวบางที
อืม
เออมาเบิ่งหนังก็ยังบ่อิ่มเห็นว่า
แม่น
เป็นคัดสด
ความฮักของคู่ฮองอะ
เออ
เฮาเป็นผู้เบิ่งอะนะฮู้ได้เลยเออเฮาสามารถฮู้ได้เลยได้ว่าเขาเจ้ากำลังแบบว่า
เขาก็จับจิ้นเลย
มีใจให้กันอยู่หรือว่าจีบกันอยู่จังซี่นะ
หรือว่าบ่ฮู้โตเอ
แม่นแบบบ่ฮู้โตทั้งๆที่เขาเจ้าก็ลมกันเรื่องเวียกเรื่องงานเท่านั้นเนาะแต่ว่าในในในมุมมองของผู้เบิ่งสินะเออเฮาก็ฮู้ว่าเขาเจ้าเริ่มจีบ
อ
อืมแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาเจ้าก็เข้ากันได้ดีอย่างซี่
แสงสี
แสง
โอ้ยเอามืดแล้ว ทุกคนอันนี้เขาบ่ได้เฮ็ดหยังเองเด้อมันมันไปเองเลยนี่นะเออท้องฟ้าขยับเยื่อนไปเองอันนี้เห็นบ่ใครแต่ว่าตุ๊กเกริ่นๆไว้ตั้งแต่ต้น อี พี แล้วว่าการจับแสงของเรานั้นมันจะบ่คงที่เนาะ
อ่ะสุดท้ายนี้กะทางจุจีเฮาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะหรือว่าอยากมีอย่างคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้เด้อบ่ว่าจะเป็นทางช่อง
ต้องฝากเลยค่ะ
YouTube Twitter ไอ จี หรือว่า Facebook เนาะแล้วก็ TikTok นำเนาะพวกเราก็ฝากผลงานของพวกเราแหน่เด้อ